เอาขอเสียงกล้วยหน่อย ดูอะไรเจริญเลย ตกลงจะให้เล่นภาษาไทยหรือภาษาเขมร ถ้าให้พูดสวยพูดไม่เป็นพูดได้คำเดียว ไกรงอง จำได้แค่นี้ และมีสาวสาวบอกว่าพี่ดาวตลกมะนาวมาเด้อมาจากกลอง เราก็เคินจน
นี่ ไอไอมึงบีตัวมึงจากลอง ไอกูเตอาจอจาจิม
จ้า เสยได้จ่าจิม ไปโกนหนวด ไปโกนหนวดมันจะคันทำไมแกไม่ เอาผมออกมันเจ็บหัวผมมันยิก มาบอกแต่คนอื่นไม่ดูศีรษะตัวเอง เออ อันนี้เขาใส่อะไรไว้สงสัยจะใส่กล้อง ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้ว เคยรักเมียแน่วแน่ ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนทัน เมื่อมาเจอเธอ เก็บไปเธอจนใจไว้ว่าเดี๋ยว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  กูเจอเนื้อคู่แล้ว แม่มึง เป็นยังไงเมาหนังสี่จอหรือเมาสี่สิบ เออสี่จอนี้ โอ้ดูลิเกที่นี่ดีเนาะมีตั้งสามระดับ
แบบไหน
นี่อันนี้ซื้อบัตรน้อยกว่าเขาเลยได้นั่งกับพื้น ตรงนั้นสงสัยไม่ได้ซื้อกลางถนน ระดับ วี ไอ พี ได้นั่งเก้าอี้ แล้วฝั่งโน้นล่ะไม่ได้เอาตูดมานั่งล่ะจ๊ะ มามานั่งข้างในเร็วมา แม่มึงมีผัวหรือยัง จ้าโอ้ยไปย่อมฟันร้านไหนมาสวยเท ขอบคุณครับขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืนจ้า หากกรุณาอย่ายืนบังผัวเมียเขาจะคุยกัน
เมียเมียมึงมีแต่ระดับนี้โน
เออนี่แหละถ้าได้เมียรุ่นนี้มึงเอ้ย
เป็นยังไง
เออพอแต่แต่งเสร็จแล้วก็บรรจุอัฐิเลย
นี่นี่รุ่นนี้มึงได้เอ้ยสนุก
ทำไม
โอ้ยดูดปากมากระจาย